อยากจะนำเสนอให้คุณเดินทางไปที่นี่
เฮ้ย
อุ๊ยห้างทองนี่เหรอ
ร้านทอง
เอางี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไปซื้อทองธรรมดามันเชยแล้วจะซื้อทองทั้งทีก็ต้องซื้อทองพวงมาลัยทอง
ฮะ โอ้โห
ไม่ธรรมดานะจ๊ะพาคุณผู้ชมมาที่นี่นะคะห้างทองสัจจาพรอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีร้านทองแห่งนี้เขามีไอเดียแบบ
โอ้โห
เก๋มากอะคุณ
แล้วคุณดูดิ
คือคุณเขาจัดทำเป็นทองคำรูปพวงมาลัย
เออ
ดอกมะลิจำหน่ายในช่วงนี้ช่วงเทศกาลวันแม่
เฮ้ยดี
สำหรับลูกๆที่อยากจะซื้อให้เป็นของขวัญสุดพิเศษกับคุณแม่ค่ะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าหลังจากที่ทางร้านเขาทำพวงมาลัยดอกมะลิทองคำออกมาขายนะ
Okay. เออ
ลูกค้ามาสั่งซื้อกันตลอดเลยอะ
เป็นไง
ดีอ่ะ
จำนวนยอดสั่งซื้อของลูกค้าเนี่ยเกินกว่าความคาดหมายที่ทางร้านเขาตั้งเอาไว้อีกนะ
เหรอ
น่ารักสวย
คุณดูสวยไหม
เฮ้ย สวย
นี่
วับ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 
ว้าวคือคุณผู้ชมบอกเอ๊ะทำไมดูเล็กๆเดี๋ยวเล่าให้ฟังคือพวงมาลัยทองคำแท้เนี่ยนะคะเขาจะจำหน่ายตามน้ำหนักของทองคำซึ่งทางร้านเนี่ยเขามี2ขนาดให้คุณเลือกนะคะก็คือมีขนาด
วิบวับวิบวับ เออ เออ โอ้ใช่สิ เออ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 
5.2 กรัม
เท่าไหร่
จำหน่ายในราคา 14,000 บวกบวกบวก
ฮะบวกอะไรอ่ะ
แล้วแต่ราคาทอง ในแต่ละวัน
อ๋อแล้วแต่ขึ้นลง
ใช่ก็คือเริ่มต้นที่ 14,000 อัพละกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ใหญ่กว่านั้นนิดนึง
ยังไง
ขนาด 5.9 กรัมน้ำหนักประมาณนี้อยู่ที่ 16,000 ขึ้นไป
อ๋อ
ว้าว
สวยไหม
ว้าว
อ๋อเป็นพวงมาลัย
Okay.
คือเอาจริงๆนะคุณดูพวงมาลัยมันดูเล็กแต่มันทรงคุณค่า
เอางี้ฝัง
ค่านะ
ค่ะ
เพชรลงไปเลยไหม
เอ้ยคุณเอาแค่ทองเอาตอนนี้ก่อนเอาแค่ทองตอนนี้ก่อนคุณรู้ไหมว่าทองตอนนี้มันเท่าไหร่
เออ
คือราคามันจะขึ้นลงตามราคาทองในแต่ละวันนะคุณ
เออ
ค่ะ
ผู้ชมถ้าหากใครสนใจลองติดต่อไปถามทางร้านของเขาก่อนว่าหมดหรือยังนะคะเพราะเขาขายดีมากคือเขาเปิดออเดอร์มานานแล้วด้วยเราขึ้นเบอร์ติดต่อของทางร้านด้านล่างเอาไว้นะคะเอาจริงๆนะ
เออ จริง
คนเป็นแม่อย่างคุณชิสาเนี่ยถ้าแค่ลูกอ่ะ
เนาะ
โทรมาหาในวันแม่
เออจริง
ค่ะ
บอกรักเราสั้นๆน่ะ
เนาะ
มันก็อิ่มเอมไปด้วยความสุขแหละ
ชื่นใจแล้ว
เออ
ของขวัญหรืออะไรต่างๆเอาจริงๆแม่ไม่ได้อยากได้หรอกแต่ลูกอ่ะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะมอบอะไรดีๆคืนให้กับแม่มันก็
เนาะ เนาะ
ค่ะ
เป็นความรู้สึกจากลูกถึงแม่อีก
ใช
เหมือ่นแม่ผมเนี่ยส่งข้อความมาผมน้ำตาไหลเลย
แม่บอกไม่อยากได้อะไรใช่ไหม
คะ
ไม่อยากได้อะไรนอกเหนือจากพวงมาลัยทองเนี่ย
คุณแม่ก็ in trend
ผมน้ำตาไหลเลย
คุณซึ้งไง
นั่นดิ
คุณต้องร้องเพลงค่าน้ำนมละ
<chuckles>